ทีมอะไรคะ
ทีมเมียหลวงค่ะ เมียน้อยค่ะ
ว้ายเขาแอบจุ๊บกันด้วยนะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มแต่งหน้าใช่ไหมเกลลี่
ใช่
นี่ดีไซน์มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่วันนี้นะคะ พร้อมสู้นะคะสองทีมใช่ไหมคะ ทีมอะไรคะ
ทีมเมียหลวงค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
เมียน้อย
ว้ายโอเค เดี๋ยวเรามาดูการถ่ายทำกันนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ขอแต่งหน้าก่อนนะ โอเค
เด็กๆเย่อะไรกันคะแม่เกด
เด็กๆเย่เพราะว่าพรุ่งนี้จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะดีไซน์จะมาบ้านเกลลี่เขารักกันมากค่ะทุกคนเขาแอบจุ๊บกันด้วยนะคะ
เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ไหมคะดูสิน่ารักจังเลย ขนปุมปุยมาก
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้นี่เลยค่ะจิวเวลรี่นะคะ มาให้น้องเกลลี่แล้วก็ดีไซน์ใส่นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ใหม่จะใส่ให้น้องนะคะพี่ใหม่อันนี้เราได้มาจากเพจอะไรคะ
Twinkle Time Jewelry ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณแม่จะขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ คุณแม่ใส่รายละเอียดไว้แล้วนะ นี่อันนี้เป็นแหวนค่ะ
นี่นะคะ
โอ้โหน่ารักมากเลย
อ้าว
นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นสร้อยนะคะ สวยมาก นี่นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่เจาะหูนะคะ มีที่เจาะหูแบบนี้ด้วย อันนี้นะคะถ้าเรานะคะอุดหนุนทางแบรนด์นะคะ รายได้สุทธิ5%นะคะ จากยอดการขายนะคะ เขาก็จะนำไปบริจาคกับองค์กรการกุศลสำหรับเด็กยากไร้ในชนบททั่วประเทศไทยเลยนะคะ นี่สวยแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นทีมเมียหลวงกับเมียน้อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงนะคะ ติดตาม MV เบื้องหลังได้ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มาแนะนำจิวเวลรี่ดีๆ ให้ผู้ปกครองกับน้องๆหนูๆได้ดูกันนะ โอเค แต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่าย MV กันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย